ค่ะวันนี้รายการโต๊ะข่าวบันเทิงของเรานะคะขอต้อนรับวง BNK48 ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผู้ที่ ติดตามน้องๆนะคะก็คือพี่ฉึกพี่จิก
ครับ
เป็นคนดูแลรายการที่จะตามติดชีวิตน้องๆตั้งแต่กว่าจะมา เป็นน้องๆทั้ง 29 คนของวง BNK48
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ ไปเป็นยังไง
ซึ่งก็เป็นรายการพิเศษที่เตรียมออกอากาศทางช่อง 28 นี่แหละค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะที่ถามน้องๆคะหมดเนี่ยคือ 20 แต่ว่าความจริงแล้วมีสมาชิกทั้งหมด 29 คนนะคะที่มาที่ไปของวงนี้ก่อนนะคะใครจะพูดได้คะ
ก็วง BNK48 นะคะเป็นวงน้องสาวของ AKB48 ที่เป็นวงไอดอลอันดับหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จทั้งในประเทศของเขาแล้วก็ในประเทศต่างประเทศ อย่างเช่นที่ เมือง จาการ์ตาใช่ที่อินโดนีเซียแล้วก็ในคอนเสิร์ตครบรอบ 10 ปีของ AKB48 ก็ได้มีประกาศวงน้องสาวเพิ่มอีก 3 วงก็คือที่มะนิลา MNL 48 ที่ไทเป TPE 48 แล้วก็ที่กรุงเทพแบงคอก BNK48 ค่ะ
อ๋อคือพี่สาวเราอยู่ญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
แล้วก็แตกวงมาเป็นน้องสาวแล้วนี่คือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเรา
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วก็จะมีวงญาติอยู่ตามประเทศอื่นๆ
ใช่แล้วดูดีจังเลยเป็นเครือข่ายเลยนะคะแล้วที่กว่าเราจะมารวมตัวกันได้ขนาดนี้ต้องทำมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะกว่าพวกเราจะมารวมตัวกันได้แล้วก็จะผ่านการออดิชั่นค่ะเราจะมีทั้งหมด 4 รอบนะคะในการออดิชั่นรอบแรกเราก็จะเป็นการที่เราส่งใบสมัครออนไลน์ มีทั้งเขียนประวัติส่งวิดีโอร้องวิดีโอเต้นค่ะหลังจากนั้นก็จะประกาศทั้งหมด 330 คนคือผู้ผ่านเข้ารอบรอบต่อไปค่ะใน 330 คนนี้ก็จะได้ไปเจอกับ คณะกรรมการที่เป็นผู้บริหารทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นค่ะซึ่งคนญี่ปุ่นผู้บริหารเขาก็จะเป็นคนที่บริหาร AKB48 มาจริงๆเลยค่ะก็ทำให้มาตรฐานเขาก็จะสูงพวกเราก็ จะเครียดมาก
อ๋อค่ะโหนับพันคนแล้วก็มาเหลือแค่นี้เนี่ยนะ
ค่ะ 1,400 คนเหลือ 330 คนค่ะหลังจากนั้นพอ 300 คนเล่นจากเลยค่ะแล้วก็ เพื่อเตรียมความพร้อมของพวกเราในการจะไปออดิชั่นรอบสุดท้ายในรอบสุดท้ายนี้ก็จะมาเป็นพวกเรา 29 คน BNK48 รุ่นแรก
โอ้ยตายแล้วปรบมือเลยนะคะ สำหรับการแบบว่าฝ่าฟันอะไรต่างๆ นานานะคะ
เสียน้ำตากันมาเท่าไหร่แล้ว
เป็นลิตรแล้วค่ะ
เอาไปรดน้ำ
ค่ะ อายุเนี่ยเท่าไหร่คะที่เขาเปิดรับ
ตั้งแต่
เท่าไหร่นะคะ
2ถึง22
ในกลุ่ม BNK เนี่ยอายุน้อยสุดจะเป็น 13
13
นะครับ อายุมากสุดก็จะประมาณ 22
นี่มากแล้วเหรอคะ
ครับ
ใกล้ใกล้กัน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
เอ๊ะเราต้องยืนห่างๆแล้ว ค่ะอ่ะทีนี้เราตอนนี้มีบอกว่ามีแฟนคลับติดตามกันแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะติดตามกิจกรรมของพวกหนูเนี่ยได้ที่ไหน และตอนนี้มีแฟนคลับติดตามเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ก็หลักๆก็สามารถ Facebook เพจ BNK48 Official ค่ะ แล้วก็จะมีเพจของพวกเราทุกๆคนแยกออกมาด้วยค่ะ
โอ้
ซึ่งทางเพจหลักนะคะ ก็ วันที่มีการประกาศว่าจะมีก่อตั้ง BNK48 เนี่ยค่ะ ก็2 ชั่วโมงแรกก็ได้ 10,000 ไลค์แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเปิดตัว 50,000ปัจจุบันตอนนี้ก็ 60,000 กว่าไลค์แล้วค่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราโต๊ะข่าวขอเกาะด้วยแล้วกัน
ฝากเพจนะคะ
มีทวิตเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อนอกจากนี้ก็มี Instagram ค่ะ ทั้ง Instagram หลักแล้วก็ของพวกเราค่ะ
พวกเราก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่
ใช่ค่ะ
มากดไลค์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมที่ผ่านมาไปทำอะไรมาแล้วบ้างคะ หลังจากที่พวกเราเปิดตัวกันไปเมื่อวันที่ 12 ใช่ไหมคะ ทำอะไร
12เดือนไหนคะ
12 ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะก็กิจกรรมต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีตัวแทน
ที่ทำ
ที่กำลังทำมานะคะ ก็ ตอนนี้เราก็ซักซ้อมกันอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะเปิดผลงานให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีตัวแทนจากสมาชิก BNK นะคะ ไปเดินแบบที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นงานฟาโก้ค่ะ เป็นงานระดับเอเชียเลยทีเดียว
ที่ฟุกุโอกะ
ที่ฟุกุโอกะใช่ค่ะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยวันที่ 1 มีนานะคะ เราก็จะ on air อะไร
BNK เซนไปค่ะรายการของพวกเรา
BNK เป็นรายการของพวกเราค่ะ แบบตามติดชีวิตนะคะ เดี๋ยวพี่ฉิกจะเป็นคนบอก
พี่ชิก
พี่ชิก ไปเลียนแบบพี่เขาทำไม
รับมุกรับ
อ๋อเป็นรับมุกปล่อยมุก
วันที่ 1 มีนาแต่จริงๆจะ on air ทุกวันพุธอังคาร
อังคารพุธพฤหัสค่ะ
สองทุ่ม45 3 ทุ่ม 45ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่พลาด ไม่ได้อีกอันหนึ่งเลยค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ ทาง BNK จะเปิด digital studio นะคะ ที่ M Quartier ก็จะขับติด
ใช่ไหมคะ มีร้อง
ร้อง
เต้น มีอะไรอีกกิจกรรม
เพราะเราจะมี theater เป็นของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ
คือจะมีการแสดงวนในทุกๆ สัปดาห์ที่ทุกคนก็สามารถมาพบเจอพวกเราได้
อ๋อค่ะ จะเร็วไปไหมจะถามว่าแนวเพลงเป็นแบบไหนหรือยังไงเปิดเผยได้ไหม
ยังเป็นความลับอยู่ค่ะ
อ๋อคือตอนนี้เรามาแนะนำตัวเองก่อนให้กับแฟน แฟนคนไทยเนี่ยนะคะได้ติดตามได้รู้จักใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีงานเพลงเป็นแบบไหนเนี่ยก็ติดตามกันโหนี่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ใหญ่มากที่มีสมาชิกเยอะมาก
และเป็นความรัก
ค่ะ
นี่คือรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีรุ่น2รุ่น3ตามมาอีก
ค่ะโอ้หนุ่มๆหลายคนต้องอิจฉาพี่ฉิกแน่ๆเลยนะคะติดตามชีวิตของน้องๆนะคะ
พี่ฉิกบอก ลูกเป็นหลานค่ะ
ซึ่งรายการทั้งหมดที่เราไปติดตามเนี่ยก็จะออกอากาศให้ได้ชมกัน
ใช่ครับ1 มีนานี้ เริ่มออกอากาศแล้วครับมันจะตามตั้งแต่ ออดิชั่นกิจกรรม ว่ากว่าจะมาเป็น BNK เนี่ย มันไม่ได้ง่ายๆ
ค่ะ
นี่นะครับก็จะเป็น
คือเจาะไปทีละคนทีละคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ความสุขเศร้าเคล้าน้ำตาสนุกสนานอะไรก็จะได้เห็นกันหมด
ถูกต้องครับส่วนใหญ่จะดราม่ากันร้องไห้
ว่าซ้อมเต้นหนักขนาดไหน
หนักมากครับซ้อมหนักมากซ้อมน้องๆซ้อมเกือบทุกวันทั้งร้องทั้งเต้นทั้งทุกอย่างเวิร์กช็อปการแสดงทุกอย่าง ดูจาก VTR ก็ได้ครับนั่งร้องไห้กันเป็นแถว
แล้วพี่ติดตามน้องๆเนี่ยเราพบเห็นเราเจอ อะไรบ้างที่เราคิดว่าเฮ้ยเด็กๆรุ่นนี้เนี่ย ที่เราเห็นที่เราประทับใจอะค่ะ
คือ เห็นความพยายามนะฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า
หนูเลยเหรอลูก
ไม่เคยฮะไม่เคยชมเมื่อก่อนจะนิ่งๆฮะก็คือเห็นความพยายามของเด็กๆคือ ด้วยความที่ว่าเราก็ อยากจะรู้ว่าชีวิตเด็กๆ generation เนี้ย เขาเป็นยังไงใช่ไหมฮะคือเอ๊ะทำไมถึงไม่อยากเป็นไอดอลอยากเป็น BNK48 มันมีเหตุผล มากกว่าการที่เขาจะเป็นกว่าจะเป็นมากกว่าขั้นตอนกันกว่าจะมาเป็นมากกว่าความพยายามของเขา คืออย่างชีวิตน้องบางคนเนี่ยครับก็ ไม่ได้ ทำทุกอย่าง อย่างเช่นน้องเชอปรางเนี่ยฮะ
<laughs>
เรียนวิทยาศาสตร์
ใช่วิทยาศาสตร์เคมี
มหิดล ใช่ไหมฮะเรียนวิทยาศาสตร์มุมหนึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเป็นอาจารย์ผู้ช่วยด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ฮะ
เป็น TA ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ เรียนหนักมากผมไปดูเรียนหนักมากสูตรอะไรทุกอย่างมากมายในขณะที่เรียนหนักเนี่ย เขามีมุมหนึ่งที่เป็นคอสเพย์
เป็นคนชอบการ์ตูนนะคะก็เลยแบบหาโอกาสที่จะได้แบบปลดปล่อยตัวเอง
เห็นไหมฮะ เขาจะตรง
ข้ามนะ
เขาจะตรงข้ามกันเลยเขาจะตรงข้ามกันเลยรู้สึกเฮ้ยเขาทำทุกอย่างอ่ะเขาทำทุกอย่าง เขาพยายามจะหา limit ของตัวเองอ่ะเขาเลยต้องทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่ง เขาก็ต้องแบ่งเวลาแล้วก็ความทุ่มเทนี่มันเท่ากันเลยนะกับเรื่องการเรียนแล้วก็กับเรื่องที่คือความฝันคือความชอบของเราด้วย
ใช่
โอ้โหหนูหวังไหมหวังว่าเราจะเป็นหนึ่งนี้ไหมถามหน่อย
ก็หวังค่ะก็คือได้เข้ามาถึงตรงนี้ก็รู้สึกแบบโอ้ยแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วแต่ก็ถ้าไปต่อได้อีกก็จะทำให้เต็มที่มากที่สุด
ค่ะโอ้แต่พี่ฉิกพูดแบบนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าบางทีคน รุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่นเราเนี่ยนะคะ
รุ่นพี่
บางทีเราก็สงสัยนะว่าเด็กๆรุ่นนี้เนี่ยนะคะทำไมเขาแบบ เขาอะไรนะเขาจะทุ่มเทถ้าเขามีไอดอลแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบว่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจะมีความทุ่มเทมากอ่ะแล้วเราจะเห็นว่าไอ้ความทุ่มเทของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรกับชีวิตของพวกเขาได้บ้างใช่ไหมคะถ้าเขาเปลี่ยนความทุ่มเทจากตรงนั้นไปในเรื่องของสาระวิชาการความรู้อะไรอย่างเงี้ยเราจะพอรับได้ผู้ใหญ่รุ่นเรานะแต่พอ เราเข้ามาชอบแบบบางทีอย่างดารา หรือนักร้องเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยจะสงสัย
ครับใช่
ว่าจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปทำมาหาเลี้ยงชีพได้
การที่จะ
เห็นความเป็นจริงๆจะรู้จักชีวิตเขาจริงๆนะฮะคือมีมากกว่านี้ด้วยฮะอย่างน้องบางคนเนี่ยไปกลับโคราช
คนไหนฮะ
ไปกลับโคราช
อยู่ไหม
มี ไหม
มาซ้อมคือมาซ้อมที่กรุงเทพเสร็จ เสร็จ3 ทุ่มนั่งรถกลับโคราชตี 2ไปเรียนต่อเรียนต่อเสร็จกลับมาซ้อมอย่างเงี้ยฮะ
เราอย่าร้อง
เนาะเพราะเขาดู
สุขกันมาเยอะค่ะ
ค่ะห้องซ้อมเต้นกันเลยทีเดียว
นิสัยต่างกันหมดฮะทุกคน29 คนนิสัยไม่เหมือนกันแต่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นหนึ่งให้ได้นะฮะ
มันก็ยากเหมือนกันเนาะ คนอยู่กัน 2-3 คนเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งก็ถือว่ายากแล้วนี่ตั้ง29 คน
29 คนครับ
ก็จะได้เด็กไทย ความตั้งใจนะ
ใช่แล้วอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดถึงเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนไหมลูก
พูดค่ะ
เหรอ
เขาให้ทำควบคู่ ไปด้วยกัน
ค่ะบอกไม่ให้ทิ้งการเรียนค่ะ
ค่ะ
ทำได้นะแต่ห้ามทิ้งห้ามทิ้งยังไงก็ห้าม ทิ้ง ห้ามทิ้ง
ค่ะ ค่ะนี่เรียกว่า 50-50 ซึ่งจะออกอากาศวันแรกค่ะพี่ฉิคะ
ครับวันที่1 มีนาครับ
วันที่1 มีนาคมนะคะ
ครับผม
เวลา
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม 45ถึง3 ทุ่ม 45ค่ะ
ค่ะ นานเท่าไหร่คะ
1
ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเลยโอ้โห
1 ชั่วโมง
ทางช่อง 28
ครับผม
เรานะคะรายการก็จะออกอากาศทุกวันอังคารพุธแล้วก็พฤหัส
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการจะได้
สิ่งที่เห็นในรายการนะครับสิ่งที่เห็นคือ ตั้งแต่เปิด ดออดิชั่นคือน้องๆทั้งหมด
อันนั้นคือขั้นตอนแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยเองคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้คือบางคนก็เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะอย่างเด็กๆเนี่ยเขาจะตามแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเองที่ดูน้องๆที่เราตั้งใจที่จะนำเสนอเนี่ยนะคะเขาจะได้จะเห็นอะไรชีวิตของเหล่านี้บ้างคะ
คือเห็นความทุ่มเท
ของเด็กๆนะ
แน่ๆครับเห็นความทุ่มเทเห็นความตั้งใจจริงๆความเอาใจใส่ของ ในการฝึกซ้อม และหรือแม้กระทั่งความรับผิดชอบในหน้าที่ที่เขาจะต้องทำจะเห็นในมุมพวกนี้ชัดขึ้น
ค่ะค่ะคือเรียกว่าจะเข้าใจเด็กรุ่นนี้เนี่ยมากขึ้น
ถูกต้องครับ
เราก็จะได้เรียกว่าเป็นคนร่วมสมัยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็มองเด็กๆแล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ใช่เพราะต่างกันเยอะไงฮะวัยมันต่างกันเยอะถูกไหมฮะ
ไม่ต้องบวกนะคะไม่ต้องบวก
ต่างกันเยอะไหมในฐานะทำ เนี่ยพอทำไปแล้วรู้สึกไหมว่าโอ้โหแบบ
แม่น้องบางคนอายุน้อยกว่าเรา
เมื่อกี้แอบถามกันนะแม่เขาอายุน้อยกว่าเราจริง มีรายการที่ จะทุกคนจะได้เห็นตัวเรานะคะจริงๆ
ก็พวกเราทุกคนจะพยายามเต็มที่ในการที่จะ พัฒนาตัวเอง สามารถติดตามพวกเราได้ทางรายการ BNK48 Senpai ว่าพวกเราพัฒนากันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีความคืบหน้าอะไรยังไงมีงานไหนยังไงเดี๋ยว
ก็ติดต่อได้ตาม
เสนอกันเนาะ
ติดตามได้ทางเพจเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไป BNK48 เนี่ยนะคะก็เป็นแฟนคลับของ AKB48 หรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
เห็นว่าได้เจอพี่ๆเข้ามาแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะดีใจมากเลย
ค่ะค่ะชอบอะไรของเขาคะ
ชอบความสดใสค่ะ
สดใสมีออร่าค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาดูเป็นธรรมชาติแต่เขาก็น่ารัก
อ๋อ
ชอบความพยายามแล้วก็ความทุ่มเทของพี่ๆเขาด้วยค่ะ เราพวกเราก็จะต้องมีความพยายามและความทุ่มเทไม่แพ้พี่ๆด้วยค่ะ
พูดจาน่ารักมากเลยนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าผู้ใหญ่เข้าใจแล้วก็เห็นเด็กๆทุ่มเทแล้วก็อยู่ในสายตาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยไปถึงความฝันแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็เป็นไอดอลให้กับรุ่นต่อๆไปด้วยนะเพราะการเรียนก็ไม่ทิ้งเรื่องนี้ความฝันเราก็ไม่ทิ้งเหมือนกันนะไม่เหมือนรุ่นของพี่ฉิกค่ะทิ้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอาละ ค่ะพี่ฉิกมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมคะมีเวลาอีกนิดหน่อย
ฝาก ติดตามดูรายการ BNK48 Senpai ด้วยครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วตัวรายการเนี่ยจะมีทั้งหมด 13
ตอนคืออะไร
แต่ ชีวิตน้องๆก็ยังคงดำเนินเส้นทางนี้ต่อพัฒนากันต่อไปนะฮะคือไม่ได้เลิกกันง่ายๆฮะเป็นแล้วเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ฝากเราดูไม่หายฝาก
ไม่ละแล้วอีกนิดนึงว่าเขาบอกมีรุ่นหนึ่งรุ่นแรก เดี๋ยวก็จะมีรุ่นอื่นต่อไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะ ใครที่มี BNK เป็นไอดอลก็ต้องเตรียมฝึกไว้เหมือนกันนะเผื่อวันหนึ่งเราก็จะมายืนอยู่ตรงจุดนี้เช่นเดียวกัน
หนูเคยผ่านการที่มี วงที่เป็นไอดอลมาแล้ว ทีนี้หนูจะกลายมาเป็นไอดอลบ้าง
ค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการโต๊ะข่าวบันเทิงเวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณหนูๆทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วก็สามารถติดตามรายการโต๊ะข่าวบันเทิงย้อนหลังกันได้นะคะ อะไรที่อยากจะเก็บตกเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูได้ใน Facebook แล้วก็ Twitter ของโต๊ะข่าวบันเทิงรวมถึงภาพของน้องๆวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วค่ะ ลากันไปก่อนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ